ขอกราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระขอเจริญพรพุทธศาสรนิกิชนที่กำลังรับชมทุกท่านกระผมอาตมาภาพขออนุญาตแนะนำพุทธอุทยานนครสวรรค์ธรรมเกติยธรรมโนบำรุงพุทธศาสตร์น้อนมนมำสศก,การพระพุทธศสีสัพัญยูสู่แหล่งเรียนรู้อุดมธรรมพระพุทธศาสนาโดยคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ พุทธาอุทยานนครสวรรค์เกิดจากฐานาเจตนาทั้ง3การคือบุพภาเจตนาเจตนาก่อนดำเนินการเพื่อสร้างมหาวิทยาลัยสงฆ์สร้างวัดในพระพุทธศาสนาและสร้างพุทธมนตลประจําจังหวัดมุญจนะเจตนาเจตนาในขณะด,ดำเนินการโดยคณะสงฆ์จังหวัดคนครสวรรค์ร่วมกับหน่วยงานราชการพ่อค้าประชาชน ได้ก่อสร้างพุทธอุทียนนครสวรรค์4ส่วนงานคือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ตามเจตนารมณ์ของคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์วัดพัทลัิทิารามตามเจตนารมณ์ของเจ้าภาพถวายที่ดินพุทธมนฑลจังหวัดนครสวรรค์ตามเจตนารมณ์ของมติมหาเทรสสมาคมและมติรัฐมนตรีและสำนักงานเจ้าหน้าที่จังหวัดนครสวรรค์ตามเจตนารมณ์ของคณะสงฆ์ อัปล,ปลาเจตนาเจตนาหลังดำเนินการเป็นผลบุญอนิสงส์แห่งการกอร่อสร้างพุทธอุทยานคนครสวรรค์เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยกุศลและจิตที่ท่านทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในการกอร่อสร้างพุทธอุทยานคนครสวรรค์ได้ร่วมปัตตานุโมทนาใม่ในทานะบรารมีดังมีรายละเอียดต่อไปนี้ กราบนมัสการกราบเรียนท่านผู้ชมที่กรารพทุกท่านครับกราบขอบพระคุณท่านหมาให้ทำให้เมธีที่ได้บอกเล่าเรื่องราวการพัฒนาของพุทธอุทยานนครสวรรค์รวมทั้งคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์3ประการอันประกอบด้วยเจตนาก่อนดําเนินการเจตนาขณะดําเนินการและเจตนาหลังดําเนินการแต่เป็นการบอกเล่าเรื่องราว กว้างๆเพียงสังเขปเท่านั้นวันนี้กระผมและคณะได้รับความเมตตาจากพระเทพประยัติเมธีเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์พระรามหลวงรองอธิการบดีวิทยาเขตนครสวรรค์และประธานโครงการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์และองค์พระศรีสัพัญญูท่านที่สองคือพระครูศรีสุธรรมนิวิทย์กรรมการพุทธอุทยานนครสวรรค์และท่านสุดท้ายท่านพลตรีสุวิทย์แม้นเหมือน กรรมการพุทธวิญญาณนครสวรรค์ครับท่านผู้ชมครับการพัฒนาการพุทธวิญญาณนครสวรรค์นั้นมีความเป็นมามีเรื่องราวที่น่าสนใจน่ามาสัจจันเป็นอย่างยิ่งผมได้อ่านประวัติรายงานทำความเข้าใจกับพัฒนาการของพุทธวิญญาณนครสวรรค์ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกซึ่งเป็นที่ทุ่งว่างเปล่าเนื้อที่มากกว่า300อยไร่ตั้งแต่เริ่มขุดดินถมดินจนกระทั่งก่อให้เกิดมหาวิทยาลัย มหาจุฬาจงกรราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ซึ่งมีการศึกษามีนิสิตนักศึกษาตั้งแต่ปัญญาตรีปรัญญาโทรปรัญญาเอกทั้งหลายรุ่นแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรในจากพื้นที่ซึ่ว่างเปล่าเกิดวัดพัทธสิทธารามในพื้นที่แห่งนี้และที่สําคัญอย่างยิ่งก็มีองค์พระพุทธศิสัพพัญญูเกิดขึ้นที่นี่ท่านผู้ชมครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้นำที่เข้มแข็งไม่มีผู้ที่กล้าฝันกล้าคิด กล้าตัดสินใจและกล้าลงมือทําครับผมทราบจากประวัตินะครับพระเดชพระคุณประธานโครงการก่อสร้างประเทศพิยเตเมทีนั้นเนี่ยได้ตัดสินใจรับผิดชอบภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ทั้งๆท,ที่ในขณะนั้นท่านเองก็เป็นพระหนุ่มที่มีอุโสไม่มากนะักแต่ท่านคิดฝันและกล้าลงมือทําเชื่อว่าท่านต้องมีแรงบันดาลใจที่จะรับภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้วันนี้ท่านเมตตามานั่งอยู่ตรงนี้อย่างที่ผมได้กราบเรียนแล้วประเด็นแรกประการแรก ผมขอญาตสอบถามท่านได้เล่าเรื่องราวถึงแรงบันดาลใจแนวคิดหรือจะเรียกว่าจินตนาการของท่านที่มีความประสงค์ที่ใช้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาบนพื้นแผ่นดินไทยอยู่ในในจังหวัดนครสวรรค์ของเราและเกิดมีคุณค่าเป็นอเนกบัานดันต่อแผ่นดินเกิดสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสําคัญยิ่งยวดจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีโอดมการณ์ไม่มีความคิดไม่มีจินตนาการและไม่มีแรงบันดาลใจ ผมขอกราบนัมัตการกราบเรียนท่านเดชประคุณได้กณอนนะาเล่พวกเราฟังถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยครับท่านครับหลังจากที่ได้รับบริจาคถวายที่ดินเนื้อที่สามรกว่าไร่รเศษแล้วนั้นมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างจึงทำให้ต้องมารับผิดชอบกล้าคิดกล้าทำกล้าหารชันชัยรับงานใหญ่ขนาดนี้ทั้งนี้ก็อยากจะขอเจริญพรให้ทุกท่านได้ทราบว่า โดยฐานรูปของธรรมานั้นในฐานะที่เกิดในครอบครัวที่ยากจนคุณพ่อเสียเมื่ออายุได้สามขวบเหลือแต่คุณโยมแม่แล้วก็โยมพี่สาวาเพียงสามท่านกับตัวธรรมาขอ,อยู่ในฐานะที่ยากจนท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้ชัดว่า ในสมัยเด็กนั้นอาตมารเรียนหนังสือก็ต้องไปอยู่วัดนะเป็นเด็กวัดเรียนหนังสือก็อยู่กันในในเขตวัดเป็นเด็กวัดทานเข้าวัดอยู่วัดนอนวัดกระทั่งจบประถมเกดก็ด้วยความยากจนที่ต้องไปอยู่วัดเรียนหนังสือกับอยู่กับวัดอย่างเงี้ยมันทําให้อาตมาได้เกิดแรงบันดาลใจว่า หลังจากที่เราเกิดในครอบครัวที่ยากจนแล้วถึงแม้ว่าเราไม่สามารถาที่จะเลือกเส้นทางอื่นๆไปเรียนต่อเหมือนเพื่อนๆหรือคนอื่นๆได้แต่อารมานก็เลือกทางเดินชีวิตโดยการศึกษาในเพศบรณรชิตก็ได้บวชบรรพชาเป็นสาม,มนเณรบวชสมบทเป็นพระสุพุทธศาสนาจกนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ก็ด้วยอาศัยพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นแรงบันดาลใจอาตมานั้นได้ศึกษาเรียนรู้จนมีความรู้ระดับหนึ่งจึงมารับในตําแหน่งทางการปกครองการบริหารและก็มารับปริหารจัดการดําเนินการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์และองค์พุทธรีสัพญยดูดังที่ท่านพีญโย์ได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้อาตมาก็จะขอเล่าความเป็นมาโดยสังเขปนิดหนึ่งว่า ในสมัยที่พระเดพ็พระคุณหลวงพ่อประเทพยานโมรีอดีตเจ้าวาดวัดนครสวรรค์พระรามหลวงวังอดีตหลงเจ้าพระสีท่านได้ดำริปรารภริเริ่มว่าจะจัดการศึกษาและปัญญาตรีให้กับพระหนุ่มเนนน้อยพระสงฆ์สมเนรแต่เจตนาหลวงพ่อน,นั้นยังไม่บรรลุสำเร็จผลเนื่องจากว่าหลวงพ่อน,นั้นได้ถึงแก่มรณภาพไปก่อนอาตมาในฐานะเป็นลูกศิษย์ฐานะ,ะเป็นผู้ดูแลวัดวารามนครสวรรค์แทนจากหลวงพอ่อ เลยก็สารเจตนารม์ของหลวงพ่อประเทศยานนบุรีในครั้งนั้นสมัยนั้นซึ่งได้มีมติจากการประชุมคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์เห็นชอบร่วมกับหลวงพ่อประเทพยานนบุรีให้เปิดการสึกอสารแบบปิญญาตีขึ้นมาหลังจากนั้นก็ได้ทาหนังสือถึงมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยส่วนกลางยืนยันที่จะเปิดการสื่อสารแบบปิญญาตีขึ้นมา และได้เปิดได้เมื่อปีพศ2540ในปีนั้นเป็นูนย์การศึกษาวัดนครสวรรค์นะสังกัดในมหา,มาวิทยาลัยมหิดลอกรนวิทยยพระลมราชูประถมในสมัยนั้นหลังจากนั้นก็มีนิสิตมาสมัครเรียนเพิ่มมากขึ้นเมื่อเรามีการจัดการสนเพิ่มหลังโสดมากขึ้นนิสิตนักศึกษาก็มาเรียนเพิ่มมากขึ้นบริเวณวัดนครสวรรค์ก็มีเพียงพอเมื่อมีเพียงพอต่อการจัดการศึกษาให้ความอ,อำนวยความสะดวกให้กับนิสิตนักศึกษาทั้งหลาย เลยก็ปรึกษาโยมแม่วัน,นีสุสมบูรณ์ซึ่งเป็นโยมแม่บุญธรรมของอาตมาในฐานะเป็นอุบาสิกาใหญ่ของวัดนครสวรรค์ด้วยว่าอยากจะได้ที่ประมาณสัก300ไร่เศษเพื่อที่จะมาสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์ขึ้นมา ต่อจากนั้นโยแม่วันนีสส้สุดสมบูรณ์พร้อมในเตียเปิเสริฐสุดสมบูรณ์เนี่ยสองสามีภรรยาก็ประสานไปที่ตระกูลพระดาพศิิ์คือคุณน้องรักพระดาพศิิ์พร้อมในบุธิดาก็ถวายที่ดินดังกล่าวหลังจากนั้นนะหลังจากถวายที่ดังกล่าวแล้วทางคณะสงฆ์จังหวัดก็ดีมหาวิทยาลัยก็ดีก็ได้ดําเนินการหลังจากนั้นก็คือ มอบหมายให้กับที่ดินจังหวัดนั้นไปหลังวัดสำรวจตรวจสอบออกโฉนดที่ดินได้ก็ไม่เต็มแปลงทั้ง3 0 0้อกว่าไร่ได้ประมาณร้อยกว่าไร,เร่เศษแล้วก็หลังจากนั้นคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ก็พร้อมด้วยคณะศูนย์ราชการพวกประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมดำเนินการที่จะก่อสร้างพุทถรียานครสวรรค์ซึ่งประกอบไปด้วยนะซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งวัดพระสิทธาราม ซึ่งเป็นเจตนาเดิมของคุณวิสารพระประสิษฐ์ผู้มีเจตนาเดิมจะสร้างวัดอยู่แล้วแต่ก็ได้ถึงแก่ชีวิตก่อนจึงไม่สําเร็จผลในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อมาตระกรบศิธิ์ก็ได้ดําเนินการสร้างจนแล้วเสร็จในสมัยที่คณะกรรมการผู้เยนพ,พารสวรรค์เนี่ยได้ดําเนินก่อสร้างวัดหลังจากนั้นก็ได้สร้างพุทธมนฑลทนประจำจังหวัดนครสวรรค์ สร้างสำนักงานจ้าควะหน้าจังหวัดนครสวรรค์สร้างองค์พุทธศรีสัพรรพยูพระประธานพุทธเญ้าณนครสวรรค์ดังที่ท่านทั้งหลายได้ชมอยู่ในขณะน,นี้หรือที่ผ่านมาก็ตามทีและที่สําคัญก็คือได้สร้างมหาวิทยาลัยมหิดลองกรราชวิยาลัยเวาเขตนครสวรรค์ขึ้นมาทั้งนี้เป็นแรงบนนันดาลใจอย่างแรงกล้าว่าอาตมามุ่งมั่นตั้งใจว่าจะสร้าง ชีวิตพระเนนพระหนุ่มเนน้อยลูกไทยหลานไทยให้มีอนาคตที่ดีเป็นพลเมอืองที่ดีของชาติได้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของแผ่นดินได้นั้นต้องด้วยการศึกษาจึงมุ่งมั่นทุ่มเทสร้างอาคารสถานที่เพื่อรองรับให้กับลูกไทยหลานไทยพระหนุ่มเนรน้อยที่มีความเหลื่อมลำ้ำด้วยโอกาสทางการศึกษาให้มีโอกาส ถ้าเราให้โอกาสแก่พระเนนโลกไทยหลานไทยเหล่านั้นได้รับภาษาตรงนี้ได้มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อสังคมต่อแผ่นดินต่อประเทศชาติจึงได้ร่วมด้วยช่วยกันเสียสละโดยเริ่มต้นจากการมีใจใช้ปัญญาเสียสละอดทนกตันยูรักม่นสถาบันรักม่านสถาบันพระศาสนารักม่านสถาบันชาติรักม่านสถาบันมหากษัตริย์อย่างเต็มเปี่ยมเพราะฉะนั้นจึงเกิดแรงบันดาลใจแรงหูงใจให้ดําเนินการตรงนี้ได้สําเร็จมาระดับหนึ่งดังที่ ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ในขณะนี้จับเป็นประเด็นที่ถูกต้องมากอัตมาได้พูดในตอนต้นแล้วว่าอัตมานั้นมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างพระหนุ่มเลน,น้อยสร้างลูกไทยหลานไทยให้มีชีวิตที่มีความจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงพัฒนาสถาพรมีอนาคตที่ดีเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมประเทศชาติด้วยการศึกษา ดังนั้นจึงได้มุ่งเน้นไปที่การศึกษาที่ว่าจะทำพัฒนาในส่วนใดก็ตามทีวัดก็ดีพุทธมนฑลนก็ดีองค์พระใหญ่ก็ดีหรือในส่วนอื่นๆที่อยู่ในพุทธอุทยานนครสวรรค์ก็ดีเราจะพัฒนาอะไรนั้นเราต้องอาศัยการศึกษาคือองค์ความรู้ด้านวิชาการและด้านปฏิบัติการที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่บรรลุเป้าหมายหรือสำเร็จผลได้ แน่นอนที่สุดคือคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์รวมทั้ง15เพอเนี่ยได้มีใจเป็นหนึ่งเดียวพร้อมที่จะใช้ผู้เดียวิทยานครสวรรค์นี้ให้เกิดเป็นสาธรณประโยชน์สูงสุดตอพีินดงประชาชนท่าประชาชนทั้งในจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดทั่วไปในสถานที่ของเราสาม้วกว่าไร่นี้ยังมีแก้มลิงเก็บกักน้ําไว้ประมาณ1ล้านจุดหกแสนลูกบาทเมตร ลองรับว่าไม่ใช่ว่าเราเก็บไว้ขายนะท่านประโยชน์เราเก็บไว้ให้บริการกับพี่น้องประชาชนชุมชนหมู่บ้านใครเค้นใคร <át> มาใช้ได้เลยบางครั้งก็จะมีรถดับเพลิงเขาเอาไปใช้เราก็ไม่ห่วง,งเราใช้ประโยชน์ร่วมกันถือว่าที่เราทํานี้ทําเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเป็นสนาธารประโยชน์ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่งนี่ยิ่งไปกว่านั้นนอกจากจะมีแก้มลิงบรรจุน้าได้หนึ่งล้านโลสารระบาทเม็ดแล้วเนี่ยเรายังมีบาเพ็ญ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ติดผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะที่ต้องต้องไปรักษาเรียกว่าเตียงสนามเนี่ยของเราก็ให้ใช้อาคารสถานที่องค์พระใหญ่ได้แหละชั้นล่างบรรจุเตียงได้ประมาณ360เตียงใช้มาเป็นเวลานานเราเราโลแล้วเราก็ไม่ได้เก็บค่าน่นดีความบริการค่านั่นคันนั่งรถไฟไม่ได้เก็บเราช่วยกัน ขอเจริญพรตามที่อาตมาได้รับมอบหมายจากาคณะกรรมการให้เป็นเป็น,นคณะกรรมการฝ่ายการเงินของโครงการก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์และพระพุทธศิษส์สพัญญูนั้นอาตมาพร้อมด้วยคณะกรรมการก็ได้มีการเปิดบัญชีโดยมีบัญชีให้ผู้บริจาคเราพูดอย่างนี้ก่อนว่างบประมาณในการมาก่อสร้างพุทธอุทยานนครสวรรค์พื้นที่ทั้ง3 0 0กว่าไร่เนี่ย ส่วนหนึ่งมาจากงบแผ่นดินอีกส่วนหนึ่งมาจากงบบริจคราคทั้งสองส่วนเนี่ยเราก็จะจัดการให้เป็นระบบก็คืองบส่วนที่เป็นงบแผ่นดินนั้นเราก็ใช้บัญชีอีกหนึ่งชุดส่วนงบบริจาคนั้นเราก็ใช้บัญชีของงบบริจาคในการจัดการเพื่อที่จะบระหารนัดการง่ายขึ้นเวลาที่ทํางบแล้วงบดุลประจําปีที่จะต้องเสนอจะต้องสรุปให้แต่ละป,ปีเราก็ใช้บัญชีงบแผ่นดินนั้น ชุดหนึ่งเป็นผู้ที่ดาเนินการอีกชุดหนึ่งก็คืองบรงบริจาคเนี่ยงบบริจาคเราก็ทางบเหมือนกับงบเพนดิตน,นั่นแหละโดยโดยโดยใช้อาศัยพรบการจัดพิจาจ้าภาครัฐมาเป็นมาเป,นนนนเป็นแนวในการดำเนินเป็นเป็นแนวในการดําเนินการเมื่อเราบริหารที่เราจัดก,การาก่อสร้างหรือในการที่เราพัฒนาเกิดขึ้นมาก็มีที่ว่ามีอุปสรรคมีคนล้องเรียนบ้างอะไรบ้างก็เลยที่ว่า,าเงินที่บริจาคมานั้น ได้ไปทําประโยชน์หรือว่าไปใกล้สร้างในพุทธอุทยานหรือไม่ตอนนี้เพื่อที่จะกําจัดเรียกว,ว่าป้องกันข้อกล่าหาอย่างนี้ทางคณะกรรมการโครงสร้างก่อสร้างโครงการก่อสร้างพุทธิยานจริงได้จัดสร้างบริษัทที่ได้มีการใบรับรองเป็นผู้มีใบอนุญาตในการรับรองผลในการตรวจสอบบัญชี ได้มาตรวจสอบต,ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างมาเลยตั้งแต่ปี248 5 49มาจนถึงปัจจุบันปัจจุบันนี้เราก็ทำก็เรียกว่าทำเป็นปัจจุบันแล้วโด<อ>ยโดยที่ให้บริษัทที่ได้รับอนุญาต,ใน,าตในการตรวจสอบในการตรวจสอบบัญชีนั้นมาดำเนินการในฝ่ายที่เงินบริจาคทั้งหมดที่เข้าบัญชีของพุทธวรือนนครสวรรค์จึงทําให้ปัจจุบันนี้เป็นปัจจุบันแล้ว<อ>ก็สามารถที่จะให้เกิดความ สบ,บายใจได้ว่าเงินทุกบาททุกสต,ตางค์ที่ท่านนั้นได้บริจาคมานั้นเราสร้างพุทธอุทยานจริงเพื่อที่จะเป็นก็เรียกว่าทรัพย์สินของแผ่นดินอนาคตต่อไปของงนี้เป็นของชาวนครสวรรค์อย่างแน่นอนและของประเทศไทยทั้งหมดเย่าลืมอนาจโครงการพุทธ,ธอุทยานนครสวรรค์นั้นเป็นโครงการที่สําคัญเป็นโครงการใหญ่เพราะเราจะต้อง สร้างสถานที่ถึง4แห่งลงในพื้นที่325ไร่ที่ได้รับมอบมานี้ก็พบว่าการดำเนินการที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันนี้เรามีปัญหาหลายประการปัญหาเรื่องแรกคือจะต้องใช้ที่ดินนี้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดตามโครงการที่ได้ตั้งไว้ก็พบว่าที่ดินแห่งนี้เป็นที่ดินอยู่ในเขตห่วงห้ามของพระราชกิจดีกา ทหารที่มีกรมธนารักษ์และกองทัพบ,บกเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ก็ต้องดําเนินการให้ที่ดินเหล่านี้ให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อในการใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคตปัญหาต่อมาก็คือเรื่องของการบริหารและดําเนินการ ต่องบประมาณที่ได้รับซึ่งท่านพระครูศรีได้นําเรียนไปแล้วว่างบประมาณนั้นเราได้มา2ทางคือจากส่วนทางราชการโดยตรงและจากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาในหลายๆส่วนให้เข้ามาเราจะต้องบริหารงบประมาณนี้ให้เป็นไปโดยถูกต้องโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ซึ่งก็ได้รับทราบจากพระครูศรีไปแล้วปัญหาอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของ การก่อสร้างพระพุทธรีสัพพันยูซึ่งองค์เป็นปรพระองค์ใหญ่เป็นประธานแห่งพุทธอุทยานแห่งนี้ให้มีความมั่นคงแข็งแรงสวยงามและสง่างามตามแบบที่พระเดชพระคุณได้ตั้งกิจในการเตรียมการไว้ซึ่งเป็นมหาปันต à n เหล่านี้ก็คงด้วยเป็นพระบารมีของพระเดชพระคุณพระเทพปริยะเมธีได้มีจิต ตั้งมัน่นจึงทำให้สิ่งต่างๆนั้นได้รับการช่วยเหลือดูแลสนับสนุนและเกื้อกูลจากส่วนงานตลอดจนภาคเอกชนภาครัฐเข้ามาช่วยกันในการแก้ปัญหาต่างๆให้สำเร็จรุ่งโจนกระทั่งเป็นความสง่างามเราได้ดําเนินการนี้อย่างดียิ่งผมขอย้ำว่าเราได้รับการสนับสนุนน้อย่างดียิ่งจากหน่วยงานและส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นให้ดําเนินการได้จนบรรลุถึงปัจจุบัน อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะสำคัญคือปัญหาของสังคมแม้ว่าการก่อสร้างพุทธอุทยานเราจะมีพระพุทธรูปพระศรีสรพพยูองค์ใหญ่เพื่อเป็นศักเป็นสีเป็นที่สการะบูชาของชาวนาครสวรรค์และสาธุชนทั่วไปและเพื่อจะเป็นพยานหลักฐานที่มั่นคงต่อชาติต่อพุทธศาสนาของเราก็ตามเราได้ก่อสร้างขึ้นมาเพื่อ รองรับการศึกษาของพระพิสุสามเณรตามที่ท่านทศเจ้าคุณได้เมตานำเรียนไปแล้วนั้นก็ตามแต่ก็มีประชาชนในบางคนบางส่วนเกิดความไม่เข้าใจว่าเราได้สร้างสิ่งเหล่านั้นนั้นเพื่อประโยชน์อะไรอย่างไรก็ได้เกิดการวิพากวิจารณ์ได้เกิดไปออกการศึกษาติดต่อกันเป็นทางลบต่อ การดําเนินการของพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติเมธีและโครงการของพุทธอุทยานของเรานี้มากพอสมควรแต่ผมคิดว่าจากความศักดิ์สิทธิ์ของพระศรีสรพพยูที่เราได้จัดสร้างขึ้นในขณะนี้อย่างสวยงามแล้วบุญบาร,รมีของพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติเมธีซึ่งได้มีจิตมั่นที่จะต้องสร้างตามที่ท่านได้นําเรียนไปแล้วและความรักความสามัคคีของประชาชนคณะกรรมการและผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันจนสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณได้มอบว่าการแก้ปัญหานี้เราจะถือหลักของพุทธศาสนาคือหลักของธรรมะมาเป็นสําคัญคการทําความเข้าใจการเสียสละความอดทนและมีเมตตาให้กับผู้ที่ไม่เข้าใจเหล่านั้นซึ่งในปัจจุบันสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้จางหายไปลบเลือนไป หมดแล้วซึ่งขณะนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวนครสวรรค์ทุกคนความเป็นมาของเรื่องพนาไมปรีซอทอก็ดีแล้วก็ทรงมีพระเมตตาตั้งชื่อนะประตั้งชื่อพระพุทธศรีสัม,มัญญก็ดีที่พรงทรงพระราชาอนุญ,ญาตตั้งทรงตั้งชื่อให้นะก็ถือว่ามันมีความเป็นมาก็คือเนื่องจากว่า ในพื้นที่ดังกล่าว300กว่าไร่นี้เราจะต้องกล่าวถึงบุคคลสําคัญหล,หลายส่วนก็คือ1คุณนายนงลักษณ์พระประสิทธ์พร้อมใน<ช>ครอบครัว<ช>ที่<ช>ถวาย<ช>ที่ดินดังกล่าว300กวาไร่เศษ,กษสก็คือโยมแม่วันีโยมเตปบระเสดสุดสมบูรณ์ซึ่งเป็นโยมพ่อโยมแม่บรญธรรมของอาตมาเนี่ยเป็นผู้ประสานให้ได้ที่ดังกล่าวนี้300กวาไร่เพื่อสารเจตนารมของคุณวิสารพระประสิทธ์ซึ่งเป็นสามีของคุณนายนงลักษณ์พระประสิทธินั้นได้ได้ประลบว่าจะสร้างวัดก็ได้สําสเร็จหลังจากกนนั้้้แลว็ตอง ขอโมทนาขอบคุณทางที่ดินจังหวัดในสมัยนั้นคือท่านพิโยตะพรพเมศนะเป็นเจ้าที่ดินจังหวัดนะครสวรรค์แล้วก็ต่อมาหลังจากนั้นก็ได้มีอาจารย์มนตรีเจียมปัญญารัตนะได้มาเป็นผู้วางมติแผนให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนสร้างวัดสร้างพุทธมนฑรประจําจังหวัดสํานักงานจังหจ,จังหวัดกลางพระพุทธศรีสัพพยองค์พระใหญ่รวมไปถึงสถานที่สถานศึกษาก็คือ วิทยาเขตนครสวรรค์ปัจจุบันนี้ mm hmm. ก็ได้หลักวิชาความรู้ได้ความเมตตาจากอาจารย์มนตรีเกียรติยาธรัฐสถาปนิกระดับ1ิบนี้แหละได้มาวางวัตถุแผนให้ต่อจากนั้นก็ยังมีคณะของคุณโอภาสพรพิบูลนะพร้อม,อม้วยวิศวกรศูน,นย์สี่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาร่วมโดยช่วยกันต่อมาและก็จะมีอีกท่านหนึ่งที่ควรกวล่าวถึงก็คือคุณมรพจนศรีโ,โุรุพาสเนี่ยหลานแสงมีท้งที่ท่านได้สนับสน,นุนเรื่องงบประมาณจํานวนมาก ให้มาทดลองจ่ายในการวาระการก่อสร้างจนแล้วเสร็จเห็นปัจจุบันนี้เป็นส่วนหนึ่งทั้งหมดนี้เป็นที่มาที่ไปของอความเป็นมาของเรทยานในในส่วนดังกล่าวดังนั้นหลังจากที่ดำเนินการก่อนที่จะเปิดตัวหรือเปิดทําการก่อสร้างนั้นก็ได้รับพระเมตตาพระเมตตาจากองค์สมเด็จพระเทพเนี่ยได้ได้เสด็จมาํำเนินมาที่เรียนนฏวสวรรค ท,ท,ทั้งๆที่ไม่มีอาคารก่อสร้างอะไรเลยก็พระองค์นั้นก็ส่ง,สงพระเมตตาสเสด็จมา,าเป็นองค์ประธานในวางการวางศิลาเลิกสร้างของประชุมเฉลิมพระเกียรติเพราะนั้นโครงการเราทั้งหมดนี้คณะสงฆ์จังหวัดนคนสาารสวรรค์พร้อมด้วยผูาา้น่าสนใการภาคราฐัฐประยุชน์พี่น้องชาวนครสวรรค์ทุกท่านก็มุ่งมั่นตั้งใจด้วยความจงรักภักดีโดยเฉพาะ หนึ่งทำเพื่อตอบแทนคุณพระพทธศาสนาตอบแทนคุณแผ่นดินตอบแทนคุณสังคมและสองเพื่อจเจริญพระเกีเรยรติถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระอยู่ยาในการที่เก้าในสมัยนั้นก็จึงมีการต่อเนื่องเกี่ยวเชื่อมโยงกับสถาบันบริษั์มาโดยตลอดณนเวลานี้ทางพิษานครสวรรค์โดยคณะกรรมการพุทธเดียวกยันนครสวรรค์นั้นก็มีความเจรักเพื่ดีที่จะมุ่งมั่นสร้างให้สําเร็จให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนทา้นครสวรรค์และทั่วราชณาจ,ากจากักร จากความร่วมมือร่วมใจด้วยแรงบันดาลใจตั้งมั่นไฟศรัทธาเพื่อเป็นแนวทางในการสื่อทอดเตตนารมในการสร้างพุทธอุทยานตะกสวรรค์ให้เป็นอุทยานแห่งนวัตกรรมของชาวพุทธอุทยานที่นำนวัตกรรมมาสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อความมั่นคงของาศาสนาและสร้างสัมมาอาชีพ แก่าวพุทธและจะเป็นศูนย์รวมของวิชาความรู้วิชาเลี้ยงชีพวิชาธรรมะปฏิบัติเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะทางพุทธศาสนาในเขตภาคเหนือตนลา่าภาคกลางตอนบนจะเกิดประโยชน์สดที่ผลแก่พุทธศาสนาการคณะสงฆ์สังคมประเทศไทยและประชาชนโดยส่วนหวคสื่อต่อไป